วันนี้น้องภีมจะมารีวิวอะไรคะ
กระทงครับ
กระทงอะไรคะลูก กระทงดอกบัว ไหนน้องภีมลองลอยดูสิคะ สวยมาก เอามือเขี่ยๆด้วยสิคะ เอาทำไมลงไปกับกระทงล่ะคะลูก มือเขี่ยๆกระทงหน่อยค่ะ เขี่ยๆกระทงหน่อย อุ้ยสวยจังเลยกระทงดอกบัวของน้องภีมเขา
นั่งดู
สวยมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม ลอยได้ด้วยค่ะ ปีนี้น้องภีมเขาจะเอากระทงแบบนี้นะคะ ไปลอยในแม่น้ำใช่ไหมคะลูก
ไป
ใช่ครับ ไหนลองโชว์ให้คุณแม่ดูหน่อย ไหนลองโชว์กระทงให้คุณแม่ดูหน่อยค่ะ สวยไหมคะ
สวย
สวยครับ ไหนลองเอามือออกก่อนค่ะ กระทงน้องภีมเขาสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือกระทงดอกบัวที่ทำไปก่อนหน้านี้แล้วคือว่ามันเริ่มเหี่ยวไปแล้ว แล้วมันก็เริ่มลอยไม่ตรงแล้วค่ะ ทีแรกมันก็ลอยตรงอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้มันเริ่มเอียงไปแล้วนะคะ นี่น้องภีมเขามีกระทง2อันค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย เนาะ บ๊ายบาย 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 จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ